สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการตี trend line ง่ายๆ ที่สามารถนำไปใช้กับการเทรดทองคำและก็สินทรัพย์อื่นๆได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นกราฟเปล่าของทองคำนะครับในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ trend line นะครับผมจะใช้เป็น Channel ใน TradingView นะครับการตี Channel นะครับมันก็ทำให้เรา visualize แนวคิดนะครับหรือว่าโอกาสการเทรดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ในโครงสร้างของการเคลื่อนที่ของทองคำนะครับในทิศทางของการเคลื่อนที่เนี่ยถ้าเราดูนะครับมันจะเป็นการเคลื่อนที่แบบเทรนขึ้นนะครับมีการยก high ยก low ในทิศทางนี้นะครับตอนนี้เกิดการ retracement กลับลงมานะครับก็มันเป็นเทรนขึ้นนะครับเราจะตีโดยใช้เส้นแนวรับนะครับหรือว่าตัว swing low เป็นตัว support นะครับผมไปดูในกรอบเวลารายวันก่อนนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับเราจะเห็นจุดตรงนี้นะครับบริเวณนี้เป็น swing low ที่สำคัญนะครับแล้วก็จะมีนะครับ swing low ถัดไปนะครับช่วงนี้นะครับผมก็จะใช้ตัว parallel channel นะครับยึดนะครับเราสามารถยึดบริเวณนี้ได้นะครับสอง low นี้เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้ตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับสอง low นี้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะดูส่วน swing high นะครับเราก็จะดูแนวโน้มประมาณนี้นะครับหรือเอาอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับผมนะครับลองใช้ swing low บริเวณนี้ดูนะครับแล้วก็ swing low บริเวณนี้ดูนะครับแล้วก็ swing high นะครับจุดสังเกตนะครับเราจะเห็นว่าไอ้ช่วงราคานะครับที่เราตีไว้นะครับมันจะมีบริเวณเส้นกึ่งกลางเนี่ยมันจะมีการพักตัวของราคานะครับบริเวณนี้นะครับดันขึ้นนะครับบริเวณนี้ดันขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้ดันลงครับดันลงดันขึ้นในขณะนี้นะครับก็เส้นกึ่งกลางเนี่ยเป็นเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Channel นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเราจะ visualize มากขึ้นนะครับเรากด Control นะครับแล้วก็คลิกที่เส้นนะครับแล้วก็ลากออกมาเราจะได้มาอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้นะครับเราก็จะใช้เป็น Channel อีกเส้นหนึ่งนะครับผมใช้การยึดเส้นตรงนี้นะครับเส้นที่จุดราคาพักตัวนะครับปุ๊บนะครับทางด้านบนนะครับปรับย่อลงมาเราดูเส้นกลางนะครับว่าให้มันตรงกันนะครับกับเส้นแรกที่เรา Copy มานะครับเราก็จะได้แนวนี้นะครับว่าราคาเนี่ยมันมีการมาพักตัวนะครับบริเวณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมา visualize มากขึ้นนะครับ Copy มาอีกเส้นหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเส้นนี้นะครับบริเวณ swing low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากบริเวณเส้นกลางนะครับให้มันตรงกันนะครับว่าสามเส้นเนี่ยนะครับเส้นกลางให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับเราก็จะได้ว่าโอเคตอนนี้เรามีสามเส้นนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยราคาลงมาบริเวณแนวรับนะครับของเส้น Channel ซึ่งหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับในระยะสั้นจากบริเวณนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำนะครับจากการที่เราใช้ตัว trend line นะครับสามเส้น Copy มาครับเป็นเทคนิคที่ผมแนะนำให้ง่ายๆนะครับเส้นสีฟ้านะครับเส้นแรกนะครับเส้นสีเขียวนะครับแล้วก็มาเป็นเส้นสีแดงแล้วกันนะครับเราก็ได้ Channel มาสามเส้นนะครับโอกาสเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ราคาจะกลับตัวขึ้นนะครับจากบริเวณนี้นะครับเป็นช่วงเด้งขึ้นไปนะครับ rebound ระยะสั้นนะครับทีนี้เราอาจจะใช้ตัวเรื่องของ อี เอ็ม เอ มาประกอบนะครับเราก็จะเห็นว่าจุดที่เรา มีเส้นแนวรับนะครับของเส้น trend line หรือว่า channel นะครับมันจะสอดคล้องกับตัว อี เอ็ม เอ นะครับผมใช้ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับเส้นสีส้มก็มีความสอดคล้องใน สอง ส่วนแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยมันเป็นกราฟเปล่าไม่มีอะไรนะครับเราจะเห็นว่าพอราคาลงมา test อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับราคาดีดขึ้นไปนะครับแรลลี่ยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับลงมา อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมกับตัว Channel เส้นสีแดงมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปนะครับเป็นการ retracement กลับไปในระยะสั้นได้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยมัน break out ตัวกรอบสามเหลี่ยมลงมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่เราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์โพสต์เป็นกำลังใจให้ Forex Trade Review ด้วยนะครับสวัสดีครับ